ก่อนว่าคุณวิโรจน์เนี่ยครั้งที่แล้วมาคุยกันคือมีปัญหาจากการทำงานนี่แหละคือทำงานอยู่โรงเป็นโรงงาน
เป็นโรงกลึงครับ
เป็นโรงกลึงซึ่งต้องทำงานหนัก
ครับ
ทำงานหนักอยู่กับเครื่องจักรใหญ่ๆใช่ไหมฮะ
ใช่ ครับผม
แล้วก็มีอาการรู้สึกแน่นหน้าอก
ใช่ฮะ
จนไปหาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าเป็น
เป็น
กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด
กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด
ซึ่งมันจะมีผลอะไรบ้างครับตอนนั้น
นะฮะ ตอนนั้นมัน ช่วงที่เป็นน่ะมันกระทันหันมากเราก็ไม่นึกว่าเราจะเป็นเพราะว่าช่วง ที่ก่อนเราจะมาทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยเราก็ สุขภาพแข็งแรงมาตลอดเป็นนักกีฬาเป็นอะไร
อืม ครับ
แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งผมก็ ไปเดิน หาซื้อพวกเครื่องมือเนี่ยฮะตามงานโชว์ที่ไบเทคอะฮะ
อืม
ก็มีเอกสารแจกมาเยอะผมก็รับเอามาเพื่อจะเอากลับบ้าน มาดูมาอะไรเพื่อ
มาศึกษาแล้วฮะอ่า
ใช่ใช่เพื่อจะนั่นแต่มันเยอะอะมันก็หนักพอหนักปุ๊บเนี่ยพอเราหิ้วแล้วเดินไปโอ้โหแล้วไบเทคไม่ใช่แคบๆนะฮะ
ครับ
เดินไป มันก็รู้สึกชาตั้งแต่
ซีกซ้ายไป
ใช่ ตั้งแต่หัวไหล่เนี่ยลงมายันปลายเนี่ย
ปลายนิ้วอือฮึ
ผมก็เปลี่ยนมือถือ ไม่ใช่เปล
เปลี่ยี่นข้าง
ยนโทรศัพท์นะฮะ
อ่าฮะฮะเข้าใจฮะ คือไม่ใช่แขนชาแล้วไม่ได้เปลี่ยนโทรศัพท์นะเปลี่ยนมืออีกข้างหนึ่งมาหิ้วถุงนะฮะ
ครับพอด้านขวาเนี่ยพอรู้สึกว่ามันตึงๆแล้วมันเจ็บอ่ะ
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนมาข้างซ้ายอีก
อืม
ก็สักระยะหนึ่งพอมันหนักได้ที่มันก็เป็นอีก
อ๋อ
ตอนนี้ก็เลยเอาพอหลังจากกลับมาเนี่ยกำลังขับรถเนี่ย ดีนะมันไม่เป็นอะไร ความโชคร้ายยังมีความโชคดีอยู่
ครับ
คือว่าผมขับรถกลับเนี่ยสามคนก็พ่อแม่ลูกไปดูด้วยกัน
อืม
กับพอมาถึงบ้านจอดรถอะไรเสร็จเนี่ย พอขึ้นบ้านก็รู้สึกว่าจะแน่นเลย
ครับ
ถือว่าโชคดีมากถ้าเป็นกระทันหันตอนเวลาขับรถเนี่ยสงสัยจะ
อันตราย
ใช่
อ่าฮะภรรยาก็ พาไปหาหมอ
ช่วงที่เป็นเนี่ยมันแน่นมากแน่นแน่นจนหายใจไม่ออกอะ
อืม
ทั้งบีบทั้งนวดทั้งให้เหยียบแล้วมันก็ยังไม่หาย
อ่าฮะ
แล้วผมก็ตัดสินใจอ่ะทุบหน้าอกไปสองสามทีอ่ะ
ก็
พอสัก
เจ็บ
ประมาณสักมันก็ไม่เจ็บนะ พอสักประมาณสัก5 ถึง 10 วินาทีเนี่ย มันก็รู้สึกว่าเบาลงอาการแน่นมันก็เบาลง
เอออ่าฮะ
เบาลงผมก็ เออทีแรกผมจะไม่ไปหาหมอไงเพราะมันช่วงมันเบาแล้วมันเหมือนจะเป็นปกติแล้วเนี่ย
อ่ายัง อืม
พอดีแฟนก็บอกว่าไปเถอะไปหาหมอดีกว่า
อืม
เดี๋ยวเป็นอะไรเขาเป็นอะไรจะไปหาหมอลำบากเพราะมันช่วงกลางคืนแล้ว
อ๋อครับครับถูกต้องฮะอ่า
นะฮะ ก็ไปหาหมอหมอก็ตรวจเลือดตรวจอะไร เขาก็บอกว่ามีพวกคอเลสเตอรอลเยอะ
คอเลสเตอรอลเยอะอ่าฮะ
ครับ
อ่าแล้วสาเหตุของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดใครเป็นคนบอกฮะ
แล้ว ก็ไปนอนโรงพยาบาลมาหมอวินิจฉัย
วินิจฉัยอย่างนั้น
เขาเขียนมา ในใบแพทย์ใบรับรองแพทย์นะฮะ
ครับอาจารย์ครับรุนแรงแค่ไหนครับกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด
ก็เสียชีวิตทันทีได้นะคะ
อืม
คือเป็นเขาเรียกว่าภัยเงียบอะนะคะ
ครับ
บางคนไม่อาจจะไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองเป็นอยู่ แล้วก็ปุ๊บปับก็เสียชีวิตก็สาเหตุก็มาจากคอเลสเตอรอลสูง
มีสาเหตุไหมครับ อ๋อ
อืม
อ๋อฮะ
นะคะทานอาหารมันๆหรือทาน อาหารขยะทั้งหลายนะคะพวก junk food ทั้ง
อ่าฮะ
ใช่
หลายพวกนี้
อืม
มัน ถ้าคอเลสเตอรอลสูงใช่ไหมฮะคอเลสเตอรอลพวกนี้ก็จะไปพอกตามผนังหลอดเลือด
อืม
ทีนี้ผนังหลอดเลือดที่อันตรายก็มีอยู่2แห่ง ก็คือที่หัวใจและที่สมอง
ครับ
นะฮะถ้าสมองขาดเลือดนี่ก็ ตายทันทีได้เหมือนกันนะฮะที่เขาเรียก
อ่าฮะ
stroke ที่หัวใจนี่ก็เหมือนกันนะฮะ
ครับครับ
ในบิมเนี่ยมี GM1
ครับ
ซึ่งลูกศิษย์อาจารย์พิเชษเนี่ยได้ทำการทดสอบเมื่อตั้งแต่ 30 กว่าปีที่แล้วนะฮะว่ามันสามารถลดระดับคอเลสเตอรอลแล้วป้องกันไม่ให้คอเลสเตอรอลเนี่ยไปเกาะตามผนังหลอดเลือด
อืมอืม
แล้วมันยังทำให้หลอดเลือดเนี่ยมีความยืดหยุ่นคือมีการบีบตัวหดตัวได้ตามปกตินะฮะ
อ่า อ่าฮะ
อย่างของ
คุณวิโรจน์
คุณวิโรจน์นี่หมอบอกอาการไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้ทำบายพาสไม่ได้ทำบอลลูนอะไรเลยก็แสดงว่ามันเป็นเพิ่งอาการเริ่มนะฮะที่ทำให้เจ็บหน้าอกทำไมมันถึงเจ็บ
อืม
เจ็บเพราะกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยมันต้องบีบตัวเพื่อเอาเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายถ้ามันไม่มีอาหารไม่มีอะไรที่จะไปเลี้ยงมัน มันบีบแรงขึ้นเราก็เจ็บใช่ไหมฮะ
อืม
ครับซึ่งทุกวันนี้ก็ดีขึ้น
ดีขึ้นครับก็ยังทานตอนนี้ก็ยังทานอยู่บีมถ้าช่วงไหนถ้าเราทำงานหนักเนี่ยแล้วถ้าเรารู้สึกว่า มันจะมีอาการเจ็บขึ้นมานิดๆเนี่ย ผมก็จะอัดแล้ว วันละสี่แคปซูลใช่
ทานเพิ่ม
อ๋อ
ทำไมไม่ลดงานลงนะฮะ
มันไม่มีใครช่วยไม่มีใครทำอะมีลูกน้องพอเป็นหน่อยมันก็ออก
เหรอฮะ โอ
เราก็ต้องทำเอ้ง
แต่จริงๆเป็นการปฏิบัติตัวที่ไม่ค่อยจะถูกต้องนะคะเพราะว่าคนที่เป็นโรคหัวกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเนี่ยคือเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอเนี่ยจะต้องระวังการทำงานหนักอย่างมาก
ครับครับ อืมอืม
สิ่งที่จะต้องระวังคืออาหาร
อืม
ที่จะต้องระวังว่าจะต้องไม่กิน
ครับ
อาหารขยะหรือสิ่งที่มีไขมันเยอะนะคะอันที่สองก็คือความเครียด
ครับ ครับ
อืม
เครียดนี่ก็
พองานหนักเครียดแน่
ใช่แล้วก็งานหนัก คือต้องไม่ทำงานหนักนะคะ
ครับ
รู้สึกดีขึ้นครับแต่ช่วงนี้รู้สึกว่ามันจะนั่นไปหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย
อ่า อ่าครับ
มันจะเป็นแบบนี้
ครับ
เป็นเรื่องธรรมดานะครับ
ผม คุณต้นฮะก่อนที่ผมจะลืมนะฮะผมว่าใครก็ตามที่เป็นโรคหัวใจ
ครับ
แล้วหัวใจขาดเลือดหรือกล้ามเนื้อขาดเลือดอะไรตรงนี้นะฮะ แล้วมาฟังรายการของเราทางทีวีเนี่ย ก็อาจจะไม่อยากไปหาหมอนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมไม่ขอแนะนำนะครับ ไปหาหมอนะครับไปตรวจดูนะครับตรวจให้แน่ใจนะฮะว่าไม่มีปัญหาหนักนะครับส่วนจะใช้
อืม
OperationBIM ของเราเพื่อจะช่วย ให้ทุกอย่างดีขึ้นด้วยนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็ค่อยทำกันแต่ที่แน่ที่สุดก็คือหัวใจเนี่ยมีอยู่ อันเดียวนะฮะถ้ามันเป็นอะไรไปแล้วก็เราก็จะช่วยแก้ไขไม่ทัน
ครับ
ตอนนี้ก็พย
อย่างกรณีคุณวิโรจน์ก็ได้ไปหาหมอแล้ว
อ่า
นะครับแล้วหมอก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรมากอันนี้ก็ดีใจนะครับก็พยายามอย่างยิ่งแล้วกันอย่างที่คุณต้นว่าเนี่ย ลดงานลงบ้างก็อาจจะดีกว่ามั้งแล้วก็
ครับ
คุณวิโรจน์ก็พูดเองนะฮะว่าต้องออกกำลังกายบ้าง
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ เมื่อกี้อาจารย์นำไพก็ตลอดเวลาบอกต้องออกกำลังกาย ผมอาจารย์นำไพกับผมก็ออกกำลังกายตลอดนะฮะคือเรา
ครับ
อายุ67แล้วก็จริงเนี่ยผม67แล้วผมก็จะวิ่ง วิ่งถ้าผมวิ่งทีผมก็วิ่ง5กิโลเลย
อืม
นะครับแล้วก็ วิ่งมาอย่างนี้ตลอดแล้วก็อาจจะเป็นต้องบอกว่าการออกกำลังกายเท่านั้นนะฮะไม่ใช่ OperationBIM นะครับ
ครับครับ
การออกกำลังกายที่เท่านั้นนะที่ทำให้ผมเป็นอย่างนี้ได้อย่างที่ทุกวันนี้แน่นอนถ้าไม่มี OperationBIM ผมก็จะออกกำลังกายอย่างนั้นไม่ได้นะฮะแต่ว่าโอเคอะไรช่วยอะไรนั้นก็ไปทำลองกันแต่ว่า
ครับ มันเป็นเรื่องของการเสริมกัน
ครับ
นะครับทุกอย่างต้องทำควบคู่ไป
การออกกำลังกายเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งนะครับ
ครับเรื่องของการที่จะมีชีวิตยืนยาวจริงๆคุณรุ่งทิพย์ซึ่งเป็นภรรยาได้เตือนไหมเรื่องการทำงานหนัก
ก็ ก็ไม่
เตือนไม่ได้แล้ว
เตือน
ค่อยได้เตือน
<laughs> แต่ก็พยายามลดอยู่ครับตอนนี้เพราะว่าถ้า
ดื้อ
เออ
งานไม่เร่งมากผมก็จะ ทำปกติไม่
ที่หลังก็เตือนคุณวิโรจน์สิเธออย่าทำงานหนักเดี๋ยวฉันใช้เงินไม่ทัน
นั่น